วันนี้เนี่ยเราจะมาสอนเทคนิคการถ่ายภาพรีวิวสินค้าอย่างไรให้น่าสนใจกันค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับวิวใน Guru Youpik รู้ช็อป รู้แชร์ รู้แชะ ทุกวันนี้เนี่ยเราเลื่อน Facebook ไอ จี แล้วก็ Twitter เราจะเห็น Content การรีวิวสินค้าเต็มไปหมดเลยใช่ไหมคะ วันนี้เนี่ยเราก็เลยจะมาสอนเทคนิคการถ่ายภาพรีวิวสินค้าอย่างไรให้น่าสนใจกันค่ะ แบบแรกเลยนะคะ จะเป็นการถ่ายรีวิวสินค้าแบบคู่กับผลิตภัณฑ์นั่นเองค่ะ การถ่ายแบบนี้เนี่ยนะคะ ก็จะต้องอาศัยการใช้หน้าตาแล้วก็ท่าทางของเราค่ะ เพื่อให้สินค้าเนี่ยมีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ แบบที่สองก็จะเป็นการถ่ายภาพแบบ before แล้วก็ after นั่นเองค่ะ ซึ่งการถ่ายรีวิวแบบนี้เนี่ยก็จะเหมาะกับการถ่ายรีวิวสินค้าประเภทพวกรองพื้นแล้วก็แป้งเพื่อให้เห็น texture ความแตกต่างระหว่างก่อนใช้แล้วก็หลังใช้สินค้านั่นเองค่ะ แบบที่สามนะคะก็จะเป็นการถ่ายรีวิวแบบสวอชสีค่ะ ซึ่งการถ่ายแบบนี้เนี่ยนะคะก็จะเหมาะกับสินค้าที่มีหลากหลายเฉดสีอย่างเช่นลิปสติกแล้วก็อายแชโดว์นั่นเองค่ะ การถ่ายแบบนี้เนี่ยจะทำให้เราเห็นถึงความแตกต่างของเฉดสีแล้วก็ texture ของแต่ละชนิดนั่นเองค่ะ เราอาจจะเพิ่มการสวอชสีด้วยการวาดเป็นเทคนิคลวดลายต่างๆ แบบนี้ก็ได้นะคะ แบบที่สี่ การถ่ายแบบ packaging ค่ะ การถ่ายแบบ packaging เนี่ยเหมาะสำหรับการถ่ายสินค้าที่แพ็กเกจสดใสน่ารัก ซึ่งเราอาจจะเพิ่มลูกเล่นด้วยการหาดอกไม้ปลอม นิตยสารเข้ามาประกอบฉากเพื่อเพิ่มความสดใสให้กับสินค้าค่ะ ทีนี้เนี่ยเราก็ได้เทคนิคการถ่ายภาพกันไปแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยว อี พี ถัดไปเราจะมาสอนวิธีการตัดภาพคุมโทนอย่างไรค่ะ เพื่อให้เกิดความสวยงามนั่นเอง แล้วพบกันใหม่ใน Guru Youpik รู้ช็อป รู้แชร์ รู้แชะ บ๊ายบาย